โอเค ต่อกันเลยนะครับนักเรียน การแยกสลายด้วยไฟฟ้านะครับ การแยกสลายด้วยไฟฟ้าก็ออกข้อสอบ สอง ข้อนะครับ นักเรียนเป็นทฤษฎีทั้ง สอง ข้อเลยนะครับ กระบวนการที่เกิดขึ้นในเซลล์อิเล็กโทรลิติกนะครับ สามารถทำให้ได้สารใหม่นะครับ เราจะเรียกกระบวนการนี้ว่าการแยกสลายด้วยไฟฟ้านะครับ หรืออิเล็กโทรลิซิสนะครับ กระบวนการอิเล็กโทรลิซิสนั่นเองนะครับ สามารถทำให้ได้สารใหม่นะครับ การแยกสลายด้วยไฟฟ้านั่นเองนะครับนำมาใช้ในอุตสาหกรรมเพื่อผลิตสารเคมีต่างๆ มากมายเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาดูหลักการเบื้องต้นในการใช้ประโยชน์ของ การแยกสลายด้วยไฟฟ้านะครับ ตัวอย่างข้อสอบก็จะมีรูปคล้ายๆประมาณนี้เลยนะครับ เป็นการทดลองแยกสลายสารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์ด้วยไฟฟ้านะครับนักเรียนสารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์ ครูสอนแล้วในชั่วโมงนะครับ ถ้าใครจำไม่ได้ก็ลองกลับไปทบทวนนะครับ โดยเขาจะใช้นะครับสารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์จำนวน ยี่สิบ หยดนะครับ จำนวน ยี่สิบ หยดบวกกับสารละลายฟีนอฟทาลีนอีก สาม หยดใส่เข้าไปนะครับฟีนอฟทาลีนปกติมันจะเป็นสารละลายที่ใสไม่มีสีนะครับสมมุติใส่ลงมาในกระจกนาฬิกานะครับ มีแบตเตอรี่ต่ออยู่นะครับ แล้วก็มีสายไฟขั้วลบขั้วบวกนะครับ โดยขั้วไฟฟ้าในที่นี้จะใช้เป็นเข็มหมุดนะครับ ทั้งสองเหมือนกันทั้งสองขั้วเลยนะครับ หลังจากต่อแบตเตอรี่เสร็จก็จุ่มลงไปเลยนะครับนักเรียน ปฏิกิริยาที่สังเกตนะครับ ในข้อสอบครูจะบอกเป็นกำหนดค่าศักย์ไฟฟ้ารีดักชันมาให้แบบนี้นะครับ ในข้อสอบก็จะมีค่าสมการมาให้ด้วย มีค่าศักย์ไฟฟ้ารีดักชันหรือ อี ศูนย์ มาให้ด้วยนะครับนักเรียน นะครับ ก็จะถามประมาณว่าที่ขั้ว แคโทดเกิดน่าจะมีปฏิกิริยาอะไร หรือที่ขั้วแอโนดน่าจะมีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งหลักการวิเคราะห์นะครับการแยกสลายด้วยไฟฟ้านะครับ สารละลาย โพแทสเซียมไอโอไดด์เนี่ยนักเรียนนะครับ ให้นักเรียน จำแนกออกเป็นนะครับ มันจะมี K บวกนะครับ K บวกนะครับ มีอะไรอีกครับ มีไอโอไดด์ไอออนหรือ I ลบนะครับ เวลามันแตกตัวแน่นอนคำว่าสารละลายนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมักจะมีอะไรเป็นตัวทำละลายครับ มันจะมีน้ำอยู่ด้วยนะครับ ตัวนี้แหละ เอช ทู โอ ตรงนี้แหละนะครับ ซึ่งการที่จะกำหนดว่าที่ขั้วแคโทดหรือขั้วแอโนดเนี่ย มันเกิดปฏิกิริยาอะไรนะครับ ตัวที่จะเป็นตัวตัดสินคืออะไรครับนักเรียนอ่าคือค่า อี ศูนย์ หรือค่าศักย์ไฟฟ้ารีดักชันมาตรฐานนั่นเองนะครับ เป็นตัวตัดสินนะครับ เพราะว่าในสารละลายเนี่ยนักเรียนจำไว้เลย ถ้ามีคำว่าสารละลายปุ๊บ นะครับ มันจะไม่ใช่แค่ ไอออนบวกกับไอออนลบที่เราจะวิเคราะห์การเกิดปฏิกิริยา มันจะมีน้ำเพราะว่าน้ำสามารถที่จะให้อิเล็กตรอนก็ได้ หรือน้ำสามารถรับอิเล็กตรอนก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าค่าศักย์ไฟฟ้า reduction ของมันมากน้อยต่างกันเพียงใดอ่ะเรามาดูกันเลยนะครับ มาดูปฏิกิริยาที่ตัวนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับนักเรียนอาจะเป็นขั้วบวกนะครับ ส่วนฝั่งสายสีดำเนี่ยจะเป็นขั้วลบนะครับ แน่นอนเซลล์อิเล็กโทรลิติกขั้วบวกเกิดอะไรนะ เกิดแอแอโนดใช่ไหมครับนักเรียน ส่วนขั้วลบจะเกิดแคโทดนะครับตัวนี้ก็เกิดออกซิเดชันนะครับ ส่วนตัวนี้เกิด reduction ถูกไหมครับนักเรียนมาดูปฏิกิริยาเกิดขึ้นนะครับ จากการทดลองนะครับที่จุ่มลงไปนะครับ ที่ขั้วลบถ้านักเรียนจำการทดลองได้ มันจะมีสารสีน้ำตาลเกิดขึ้นตรงนี้ใช่ไหมครับ ข้อสอบก็จะเป็นเกี่ยวกับการแยกสลายสารละลาย เค ไอ เลยนะนะครับ คล้ายๆแบบนี้เลยรูปจะคล้ายๆกันนะครับ ที่เราเรียนในบทเรียน ส่วนที่ขั้วแคโทดนะครับ หรือขั้วลบเนี่ยมันจะมีสารสีม่วงเกิดขึ้น แล้วก็เหมือนจะมีฟองฟองด้วยฟองผุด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 มีฟองแก๊สผุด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 นะครับ ถ้านักเรียนจำการทดลองได้นะครับมันเกิดอะไรขึ้น ครูก็จะในในตัวเลือกเนี่ยในในข้อข้อสอบเนี่ยก็จะมีค่าสมการมีค่าศักย์ไฟฟ้า reduction มาให้นะครับนักเรียนนักเรียนก็พิจารณานะครับมาดูที่หลักการที่เอาขั้วไหนก่อนดี เอาแอโนดแล้วกันเนาะที่แอโนดนะครับแอโนดจะเกิดปฏิกิริยาอะไรก็จะมีกขอข้องอประมาณนี้นะครับ ก็จะมีกขอคองออะไรประมาณนี้นะครับนักเรียนแอโนดคืออะไรครับ เกิดปฏิกิริยาออกหรือรีแอโนดคือออกซิเดชันใช่ไหมครับ ให้หรือรับอ่าให้อิเล็กตรอนใช่ไหมครับ ให้อิเล็กตรอนค่า อี ศูนย์ ต้องเป็นยังไงครับ ตัวที่จะอ่านก่อนจะไปดูที่ค่า อี ศูนย์ concept คืออย่างนี้นะครับ ตัวที่จะให้อิเล็กตรอนได้นะครับนักเรียนไอออนบวกกับไอออนลบเนี่ยนักเรียนว่าตัวไหนมันสามารถที่จะให้อิเล็กตรอนได้ง่ายกว่ากันไอออนบวกเกิดจากธาตุเสียอิเล็กตรอนก็เลยกลายเป็นไอออนบวกถูกไหมครับไอออนลบเกิดจากธาตุปกติเนี่ยรับอิเล็กตรอนนะครับก็เลยกลายเป็นไอออนธาตุก็เลยกลายเป็นไอออนลบนะครับเพราะมันรับอิเล็กตรอนเข้ามา แสดงว่าไอออนลบเนี่ยมันจะรวยอิเล็กตรอนกว่าไอออนบวก เพราะฉะนั้นตัวที่สามารถจะตัดทิ้ง step แรกคือ ตัดโพแทสเซียมไอออนได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือไอโอไดด์ไอออนกับน้ำอ่า จะเป็นตัวตัดค่า อี ศูนย์ จะเป็นตัวตัดสินว่าที่แอโนดเนี่ย เกิดปฏิกิริยาอะไรขึ้นระหว่างกขคงอะไรเป็นต้นแบบนี้นะครับนักเรียน นักเรียนก็ลองดูค่า อี ศูนย์ นะครับนักเรียนไอโอไดด์ไอออน ออกซิเดชันหรือให้อิเล็กตรอนนะครับสามารถไอโอไดด์ไอออนเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าค่า อี ศูนย์ เนี่ยมันเป็นค่าศักย์ไฟฟ้า reduction นะครับสมการมันจะอยู่ในฟอร์มรับอิเล็กตรอนหมดเลยนะครับ แต่ถ้านักเรียนจะดูสมการออกซิเดชันนักเรียนต้องกลับสมการดูนะครับนี่ กลับ สอง ไอ ลบไปเป็นฝั่งซ้ายแล้วก็ เป็นไอโอดีนสารอ่าเป็นไอโอดีนของแข็งกับสองอิเล็กตรอนมาฝั่งขวาอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่าเราดูสมการเลยนะครับ K เราตัดทิ้งแล้วใช่ไหมเราไม่ต้องดู K นะนะครับข้อนี้เราเราตัดไปก่อนนะครับ เราดูสมการตัวนี้นะครับ ให้เราดูสมการนี้ค่า อี ศูนย์ บวก ศูนย์จุดห้าสี่ ครับ การให้อิเล็กตรอนค่า อี ศูนย์ ต้องมากกว่าหรือน้อยกว่าครับถึงจะให้ได้ดีนะครับ นะครับ อี ศูนย์ คือค่าศักย์ไฟฟ้า reduction นะครับถ้ามากมันจะเกิด reduction ได้ดีหรือรับได้ดีแต่ถ้าน้อยกว่ามันจะให้ได้ดีเพราะฉะนั้นที่ anode หรือ oxidation เนี่ย อี ศูนย์ ต้อง เป็นไงครับ ค่า อี ศูนย์ หรือศักย์ไฟฟ้า reduction มาตรฐานต้องน้อยกว่าโอเคไหมครับนี่ดูสองปียานี้ นะครับ น้ำให้อิเล็กตรอนน้ำให้อิเล็กตรอนให้ดูสมการงองูตรงนี้นะครับนี่ นี่นะครับน้ำให้อิเล็กตรอนนะครับนักเรียน โอเคไหมครับน้ำให้อ้อไม่ใช่นะครับขออภัยน้ำให้อิเล็กตรอนดูสมการนี้นะครับสมการที่มีน้ำเป็นผลิตภัณฑ์นะครับพอเวลาเรากลับสมการไปน้ำจะเป็นสารตั้งต้นนะครับ ถ้าเรากลับสมการให้ไปอยู่ในรูปฟอร์มของสมการออกซิเดชันแบบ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 เริ่มต้นนะครับ น้ำจะมาอยู่ฝั่งสารตั้งต้นแทนนะครับอันนี้คือน้ำสามารถที่จะเสียอิเล็กตรอนหรือให้อิเล็กตรอนได้เหมือนกันนะครับดูที่ค่า อี ศูนย์ สินะครับ แอโนดน่าจะเป็นปฏิกิริยาไหนครับ อี ศูนย์ ต้องเป็นไงมากกว่าหรือน้อยกว่า ต้องน้อยกว่าเพราะฉะนั้น สมการที่แอโนดจึงเป็นสมการนี้ครับ นะครับนักเรียนครูครูจะเขียนกลับกับกับด้านให้เป็นสมการออกซิเดชันให้ดูจริงๆเลยแล้วกันจะได้ดูง่ายนะครับ สอง ไอ ลบ สารละลายไอโอไดด์ไอออนนะครับให้อิเล็กตรอนก็จะกลายไปเป็น ไอโอดีนในสถานะผลึกผลึกไอโอดีนในสถานะของแข็งนะครับแล้วก็มีสองอิเล็กตรอนออกมานะครับ อี ศูนย์ เท่าไหร่ครับเราได้ อี ศูนย์ เท่ากับบวก ศูนย์จุด ห้าสี่ โวลต์นะครับนี่ นี่คือปฏิกิริยาที่ แอโนดนะครับจะสังเกตว่าผลิตภัณฑ์มันมีไอโอดีนเกิดขึ้นใช่ไหมอ่านี่คือสีน้ำตาลนี้นั่นคือบ่งบอกแล้วแหละนะครับว่าคือเป็นสีของไอโอดีนนั่นเองนะครับ ส่วนที่แคโทดมาดูแคโทดกันบ้างทีนี้ การพิจารณา ที่แคโทดนะครับ แคโทดนี่คือ เกิดครึ่งปฏิกิริยารีนะครับ reduction นั่นเองนะครับเป็นการ รับอิเล็กตรอนนะครับ เนื่องจากค่า อี ศูนย์ คือค่าศักย์ไฟฟ้า reduction นะครับ ตกลงให้ใช้ศักย์ reduction เพื่อความป้องกันการสับสนใช่ไหม เนื่องจากค่า อี ศูนย์ คือค่าศักย์ reduction เพราะฉะนั้น ตัวที่ศักย์ reduction มากนะครับ ต้องมากกว่านะครับ ถึงจะรับอิเล็กตรอนได้ดีกว่า ในที่นี้ตัวที่จะรับอิเล็กตรอนอมาดูสมการเดิมครูก็จะมีสมการเดิมมาให้ นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ ตัวที่จะรับอิเล็กตรอนนักเรียนดูไอออนที่อยู่ในสารละลายทั้งหมดเลยนะครับ จะรับอิเล็กตรอนได้นะครับนักเรียน มันต้องมีความขาดใช่ไหมอิเล็กตรอนต้องขาดถึงจะอยากรับเข้ามา ถ้ามันมีเยอะอยู่แล้ว มันจะรับเข้ามายากนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ตัดได้เลยนะครับอ่ามันไม่เสถียรหรอกนะครับ เพราะว่ามันอิเล็กตรอนมันเยอะอยู่แล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งมันเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันไปแล้วนะครับ เราจึงเหลือ โพแทสเซียมไอออนหรือไอออนบวกนะครับ ที่จะรับไอออนลบหรือรับอิเล็กตรอนเข้ามากับน้ำอ่าตัวที่จะเป็นตัวตัดสินว่าสมการที่แคโทดคือสมการรับอิเล็กตรอนของ K บวกหรือน้ำเนี่ยตัวที่ตัดสินคือค่า อี ศูนย์ นะครับนักเรียนจำให้ดีนะครับ ค่า อี ศูนย์ โดยนักเรียนไม่ต้องไปเขียนสมการเองยากเลย ข้อสอบครูกำหนดสมการมาให้แบบนี้เลยนะครับ อ่านะครับ ก็ดูเลยนะครับ ฟึบ โอเค เราตัดสมการไหนไปนะเมื่อกี้อ่า I ตัวนี้เราตัดไปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำให้อิเล็กตรอนก็ตัดไปนะครับ ก็เหลือก็เหลือสองสมการนี้นะครับ สมการการรับอิเล็กตรอน อันนี้จะดูง่ายหน่อย เพราะมันอยู่ในฟอร์ม reduction อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลับสมการยาก พบว่าของ K บวกรับอิเล็กตรอนเนี่ยมี อี ศูนย์ อยู่ที่ลบ สองจุดเก้าสอง โวลต์นะครับ ส่วนน้ำรับอิเล็กตรอนเนี่ยนะครับ น้ำรับอิเล็กตรอนเนี่ยนะนะครับมี อี ศูนย์ อยู่ที่ลบ ศูนย์จุดแปดสาม โวลต์นะครับ โดย keyword ก็คือตัวที่จะรับได้ อี ศูนย์ ต้องมากกว่านะครับถึงจะรับได้ดี ตัวไหนมากกว่ากันครับ อ่าน้ำเพราะว่า ติดลบน้อยกว่าใช่ไหมครับ มันจะมีค่าที่มากกว่านั่นเอง ดังนั้นสมการที่แคโทดจึงเป็นสมการการ รับอิเล็กตรอนของน้ำนั่นเองนะครับ น้ำนี่จะพิเศษหน่อยคือให้อิเล็กตรอนชาวบ้านก็ได้ รับอิเล็กตรอนชาวบ้านก็ได้นะครับ บวกสองอิเล็กตรอนนะครับ กลายไปเป็นแก๊สไฮโดรเจนนะครับ มีแก๊สไฮโดรเจน ในสมการจะมีแก๊สไฮโดรเจนขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็มีไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับที่ แสดงสภาวะเป็นเป็นเบสด้วยนะครับ สังเกตว่าสีม่วงที่เกิดขึ้นก็คือสารละลายมันมีไฮดรอกไซด์ไอออนอยู่นั่นเองนะครับ ฟีนอฟทาลีนตรงนี้ก็เลยเปลี่ยนสี ฟีนอฟทาลีนก็เลยเปลี่ยนสีไงครับฟีนอฟทาลีนมันจะเปลี่ยนสีอยู่ในช่วง pH ระหว่าง แปดจุดสาม ถึง สิบนะถ้าสารละลายอยู่ในช่วงนี้นะครับ หรือช่วงที่เป็นเบสเบสเนี่ยนะครับ สารละลายจะเปลี่ยนจากไม่มีสีเป็นสีชมพูนะครับ นั่นก็เป็นเครื่องยืนยันว่าที่แคโทดเนี่ยมันมีสมการรับอิเล็กตรอนของน้ำนะครับ แล้วก็ให้ไฮดรอกไซด์ไอออน แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีในส่วนของฟองแก๊สที่มันผุดๆขึ้นนะครับ อ่าก็คือแก๊สไฮโดรเจน นักเรียนจำฟอร์มจำฟอร์มนี้ให้ดีนะครับ นี่สามารถตอบข้อสอบได้นะครับ กี่ข้อนะสองข้อนะครับ ก็จะเป็นทฤษฎีนะครับถ้านักเรียนเข้าใจ concept นี้ก็สามารถที่จะตอบได้เลยนะครับว่าสมการที่แคโทดแอโนดเกิดน่าจะเป็นสมการไหนอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะนะครับ การแยกสลายด้วยไฟฟ้านะครับ